ชุดแต่งงานแพทริเซียสวยมาก ได้ฤกษ์แต่งงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคู่รักสุดหวานแพทริเซีย กู๊ดและโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ได้ฤกษ์มาในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ หลังจากที่เจ้าบ่าวได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมา และได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงแพทริเซียกับสื่อว่าไม่ว่าจะกี่ปียังไงก็ต้องเป็นคนนี้ ประทับใจในความน่ารักและจิตใจดีค่ะ ล่าสุดโน้ตวิเศษก็ได้ควงว่าที่เจ้าสาวคนสวย แพทริเซียไปลองชุดแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่านี่แค่ชุดแรกที่เผยมาให้เห็นเท่านั้นนะคะ อลังการสวยงามเป็นที่สุด พร้อมกับบอกเล่าไว้ว่าวันนี้พามาดูน้องลองชุดเจ้าสาวกันครับ ผมนี่ตื่นเต้นมากเลย และขอแนะนำ planner ของเราคือคุณแป้ง ลองกันหลายชุดเลย เฮฮากันมากครับ เลือกแนวกันไม่ถูกเลย ผมชอบแทบทุกชุดเลยครับ จะเป็นชุดไหนลองติดตามกันวันจริงได้เลยนะครับ แอบให้ดูกันแค่นี้ก่อน ขอตัวก่อนก็บอกเลยนะคะว่านี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ว่าที่เจ้าสาวทั้งสวยและน่ารักมากๆ ส่วนว่าที่เจ้าบ่าวก็บอกแบบยิ้มปลื้มปริ่มจนสัมผัสได้เลยล่ะค่ะ เห็นแบบนี้แล้วทีมงานก็อยากจะว้าไปงานแต่งเร็วๆเลยล่ะค่ะ ต้องเป็นงานแต่งที่อลังการส่งท้ายปีนี้แน่นอนค่ะ